กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เราจะรวมคำถามของสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้คอมเมนต์มานะครับคุณ 21 Notorious นะครับผมนะฮะเราก็จะมาไล่ตอบทีละข้อเลยนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้างนะฮะหรือว่าจะตั้งตัวยังไงนะฮะเพราะเกมนี้ไม่มี fix นะครับว่าคุณจะต้องทำ quest ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะไม่มีบอกนะฮะเกมนี้อิสระมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับคำถามแรกนะครับแรกๆใหม่ๆเราต้องทำอะไรเหรอครับหรือแล้วแต่เราเลยฟาร์มตังซื้อยานอัพเวลประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอแบ่งเป็น2หมวดหมู่นะฮะจะมีการ PVE นะเราจะเน้นไปที่การ PVE เป็นหลัก PVE คือการเล่นกับระบบเกมนะฮะเราไม่สู้กับคนนะโดยการ PVE เนี่ยมันก็มีหลายแบบ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นอย่างที่1นั่นก็คือการเอายานของเราเนี่ยทำเป็นยานรบแล้วก็ไปไล่ยิงศัตรูที่อยู่ใน site ต่างๆนะฮะหรือเอาไปยิงตาม belt อุกกาบาตก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือคุณจะสามารถขุดแร่เอายานแร่ไปขุดแร่ AFK ทิ้งไว้ซึ่งผมขอแนะนำว่า ถ้าคุณมีเวลาว่างให้คุณทำตามวิธีข้อที่1คือบิวยานรบมาเลย1ลำเทพๆเลยนะฮะแล้วคุณก็เอาไปฟาร์มแรดนะฮะฟาร์มแรดเราจะเรียกว่าฟาร์มแรดนะฮะในการยิง bot เพื่อเก็บค่าหัวของมันนะฮะ ซึ่งการเก็บค่าหัวของ bot เนี่ยมันจะมีได้หลากหลายวิธีถ้าคุณอยู่ใน high sec คุณก็จะสามารถทำภารกิจ mission ได้นะฮะโดยเน้นไปที่ Alternate M ครับผม Security นะฮะ Agent ระดับอันนี้คือเลเวลของภารกิจนะครับมีถึงเลเวล5แต่แนะนำให้ทำถึง สักเลเวล4นะฮะจะเป็นภารกิจที่ได้ตังค์ค่อนข้างดีนะครับผม อันนี้ก็คือการฟาร์ม แรดนะฮะก็คือการฟาร์มแรดใน high sec หรือถ้าคุณไม่มีเวลาเลยแบบทำงานหน้าคอม คุณไปบิวยานขุดแร่มาเลยครับนะฮะทำ quest Carrier Agent นะฮะ tutorial มันจะมีแจกยานขุดแร่มา1ลำ ประมาณนี้เป็นต้นคุณก็กดคลิกขวาตรงที่ไหนก็ได้นะครับในหน้าจอแล้วก็มันจะมีคำว่า Asteroid Belt นะฮะคุณก็ warp ไปที่นั่นเลยนะครับผมนะฮะขุดได้นะฮะแต่ว่าบางที warp ไปขุดมันก็จะมีอุกกาบาตหมดบ้าง นะฮะเพราะว่าใน high sec จะมี NPC มาคอยดูดแร่แข่งกับเรา นะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับแร่อุกกาบาตจะ reset ทุกๆ6โมงเย็นนะครับผมนะฮะ จะ reset ทุกๆ6โมงเย็น ประมาณนี้เป็นต้นนี่คือ ข้อที่1นะฮะจบไปแล้วนะฮะข้อที่1คุณต้องเลือกเลยว่าคุณอยากจะทำอะไรนะฮะ โอเคข้อที่2นะครับขุดแร่เสร็จนี่คือเอาไปขายที่ไหนเหรอครับ เราสามารถเอาไปขายที่ไหนก็ได้โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการตั้งรับแร่อยู่ในระบบนั้นๆนะครับผมนะฮะแต่ก็ทางนี้ทางนั้นคุณสามารถเช็คราคาได้โดยการกดไปที่ Alternate R นะฮะหรือว่าคลิกขวาที่ item อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้แล้วกันนะฮะ เวลสปาแร่เวลสปานะครับผม อย่างเช่นแร่ก้อนนี้นะฮะ show info มานี่ครับ สมมุติเรามีแร่ก้อนนี้นะฮะ คุณไม่รู้ว่าขายที่ไหน กด view market detail เลยครับปุ๊บ เขาก็จะบอกสังเกตตรงคำว่า seller seller คือคนขายแร่ชนิดนี้ ให้เราดู buyer เป็นหลักนะครับ ถ้าเราไปสายขุดแร่นะฮะว่าตรงไหนเขารับแพง กดตรงนี้หนึ่งทีครับ ลูกศรเล็กๆ กดไปปั๊บไพตรงนี้ที่ระบบนี้รับก้อนละ10นะฮะแพงมากแต่อยู่ห่างไป2จัม ถ้าคุณไม่ขี้เกียจก็ขนไปขายได้นะครับผมนะฮะ มีประมาณนี้ครับผมขุดแร่เสร็จก็เอาไปขาย คุณก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะ จบไปแล้วนะครับข้อที่ 2 เดี๋ยวไปต่อกันข้อที่ 3 นะครับผมในส่วนของข้อที่ 3 นะครับ แล้วเราจะใส่ของให้ครบช่องยานยังไงเหรอครับ เช่นป้อมปืนโดรนอะไรพวกนี้ ใส่ละมันไม่ได้ มันต้องซื้ออะไรมาใส่ยานอะไรเหรอครับ ถึงจะใส่ได้ยังไงก็ขอบคุณครับ มาดูกันที่ยานนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันครบครันดีก็น่าจะเห็นภาพเยอะ โดยยานที่ผมยานที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือโดมินิกส์คือยานสายโดรนของฝั่งกาเลน สามารถใส่อะไรได้บ้าง ขอแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อธิบายก่อน ตรงส่วนนี้ครับ เราจะเรียกว่า Turret Hard Point Turret คือป้อมปืน นะฮะ Turret คือป้อมปืน กับนี่นะมือเมาส์จะเรียกว่า Turret Hard Point นะใส่ปืนได้ทั้งหมด 6 กระบอก กับตรงนี้ Launcher Hard Point นั่นก็คือพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ยิงอุปกรณ์ประเภทขีปนาวุธนะฮะ พวกขีปนาวุธจรวด missile และตอร์ปิโดต่างๆนะฮะ แต่ว่ายานลำนี้มันไม่มีขึ้นนะฮะ มันไม่สามารถใส่ตอร์ปิโดได้ แต่ถ้ามันใส่ได้มันก็จะขึ้นวงกลมๆแบบนี้มาที่ฝั่งตรงนี้นะครับผม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ยานลำนี้มันเป็นยานโดรนถูกไหมมันเป็นยานโดรนนะฮะ เราจะใส่ของครบช่องได้ยังไงทีนี้เรามี turret อยู่เท่าไหร่ 6 ช่องใช่ไหม1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็จะใส่ได้ทั้งหมด ปืนใส่ได้ทั้งหมด 6 ช่องพอดี ถูกไหม นี่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะฮะ อันนี้เราลองไปครับ เป็นอย่างเอาลองขำๆเลยครับ blaster อันนี้แล้วกัน Anode scope เราก็ใส่ไปครับ 1 ลากใส่ไปเลยครับ ใส่ได้ไหมไม่ได้นะฮะ ปืนมันกระบอกเล็กไปนะฮะ เราต้องใส่ปืนใหญ่นะฮะ อันนี้ครับ1 2 3 4 5 6 ช่อง นี่ก็จะพอดีนะครับ 6 ช่อง ประมาณนี้นะฮะ พอดี พอดีเลย นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันยังมีช่องเหลืออยู่ คุณก็สามารถใส่อย่างอื่นได้ แต่ว่าคุณจะไม่สามารถใส่ป้อมปืนอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าป้อมปืนเต็มแล้ว 6 กระบอกนะฮะ แล้วอะไรบ้างที่สามารถ ใส่ในช่อง Hide Slot นี้ได้ ช่องนี้คือ Hide Slot แล้วก็นี่ครับหน้าต่างฟิตแล้วก็กดไปที่นี่เลยฟิลเตอร์เนี่ย Hide Slot ของที่แสดงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือของที่เอาไว้ใส่ในช่อง Hide Slot นะครับ ถ้าช่องเหลือคุณก็สามารถใส่ได้ เลือกใช้สอยได้ตามสเปคยานเลยนะฮะที่คุณอยากจะใส่ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของโดรนในส่วนของโดรนนี่ทุกคนจะค่อนข้างมีปัญหานะ เพราะว่ามันคิดคำนวณค่อนข้างยาก อย่างเช่นยานลำนี้ผมขอเรียกเป็น Bandwidth นะครับ Bandwidth ลำนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถใส่โดรน Heavy Drone ได้สูงสุด 5 ตัว นะครับ คุณสามารถใส่ Heavy Drone ได้สูงสุด 5 ตัว กดไปที่โดรนเลยครับ อันนี้นะฮะโดรน เออไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ผมเข้าผิด ขอโทษ ขออภัยด้วย <laughs> โอเคมา มันก็จะมีอยู่ไหนนี่ครับในฟิลเตอร์โดรนอันนี้ ยานนี่โดรนก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะฮะ เป็น Combat Drone หลักๆที่ใช้บ่อยๆเลยคือ Combat Drone นะฮะ เราจะไม่ไปโฟกัสกับ fighter นะครับ เพราะเราจะพูดถึงผู้เล่นมือใหม่นะ โอเค ผู้เล่นมือใหม่เนี่ย จะได้คุ้นเคยกับ light medium drone อะไรพวกนี้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นลำนี้มี bandwidth อยู่ 125 ถ้าเราใช้โดรนตัวเล็กเราจะใช้ bandwidth ตัวละ 5 ถ้าเราไม่แน่ใจว่าโดรนตัวไหนใช้ bandwidth เท่าไหร่กดคลิกขวาแล้ว show info เลยครับ ไปที่แท็บ attribute นะฮะ ก็จะมี bandwidth บอกนะครับว่าใช้ bandwidth เท่าไหร่นี่ครับ bandwidth need 5แสดงว่าเราใส่เนี่ยได้ 5 ตัวนะครับผม คือโดรนเนี่ยมันจะเต็มที่อยู่แค่ 5 ตัว เราไม่สามารถเรียกโดรนมาได้มากกว่านี้นะครับผม เนี่ยเราจะใส่ตัวที่ 6 เห็นไหมมันก็ active แค่ 5 นะฮะ เพราะว่า skill โดรนเรามันเต็มที่แค่เลเวล 5 เรียกโดรนได้แค่ 5 ตัว แต่ดูครับ DPS นะฮะ ถ้าใส่โดรนเล็กมันก็จะ DPS น้อยนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเราอยากได้ DPS ที่เยอะๆ เราก็ใช้เป็นโดรนขนาดใหญ่อย่างเช่น อันนี้เลยครับ เอ้ยไม่ใช่Berserker นะฮะ ขออภัยด้วย คือโดรนที่ยิงแรงที่สุดเนี่ยจะเรียงตามความแรงเลยนะ ก็จะมี Orc ยิงแรง Wasp ก็จะยิงแรงนะฮะ อันนี้ก็ยิงแรงลงมาเป็นอันดับ 3 ยิงเบาสุดเลยก็คือ Berserker แต่ว่ามันยิงเร็วที่สุดนะฮะ attack speed มันเร็วมาก แล้วมันก็บินเร็วที่สุดในบรรดาโดรนด้วย อันนี้จะตัว Orc นี่จะใช้ bandwidth อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 25 ใช่ไหม25 25คูณ5เท่าไหร่ครับ ได้ 125 พอดีนะฮะ นี่ครับ ลากมา 1 2 3 4 5ก็จะครบ 5 ตัวพอดีนะฮะ bandwidth พอดีเลย แล้ว DPS จะอยู่ที่ 169 นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ รวมๆแล้วคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับยานอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้ายานของเลเว่นให้ดูแล้วกันนะฮะ ยานเลเว่นนะฮะ มาดูกันว่า Launcher Hardpoint เป็นยังไง ผมถือว่ายานเลเว่นเป็นยานที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างถูกอกถูกใจนะฮะ เนื่องด้วยว่ามันฟิตได้หลายแบบมากนะฮะ มันสามารถติดปืนเล็กก็ได้ เน้นไปที่ปืนตอร์ปิโดก็ได้ แต่ว่าติดตอร์ปิโดเนี่ย เอ้ยติด missile เนี่ย จะได้ 6 กระบอกใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูติด 6 กระบอกนะฮะ เราก็ไปดูที่ Turret and Launcher เลือกเป็น อันนี้ Missile Launcher นะ เราก็ต้องใช้ให้มันเหมาะกับขนาดยาน เราจะใส่ Light Missile ได้ไหม เราก็ใส่ได้ครับ แต่มันไม่เหมาะครับ ผมแนะนำถ้าขับเลเว่นให้ใส่เป็น Heavy Assault นะฮะ Heavy Assault ไม่ก็ Rapid Heavy Missile Launcher ประมาณนี้นะฮะ นี่ 1 2 3 4 5 6กรณีนี้คือเราจะเหลือช่องบนไว้ 1 ช่อง ทีนี้เราใส่อะไรดีอะช่องบนเหลือ อะไรที่มันเอื้อให้กับอาวุธของเราได้บ้างนะฮะ เราก็กดมาดูกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ก็จะติดเป็นแบบ ติดเป็นอุปกรณ์ล่องหนก็ได้นะครับผมนะฮะกรณีที่แบบเอาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันล่องหนมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าไปติดเป็นอย่างอื่นดีกว่า เพราะเราแค่อยู่แค่ high sec อะนะ ถ้างั้นก็ผมก็แนะนำเป็นพวก Automate Target นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทม Auto Target นะครับ แนะนำใส่เป็นอันนี้เราจะได้ไม่ต้องไปกดล็อกเป้าเองนะฮะ มันจะล็อกเป้าทันทีเลยที่มีศัตรูอยู่ในระยะ 60 กิโลเมตร เป็นต้นนะครับผม เป็นต้นนะฮะ เราก็ลากมาใส่ปุ๊บ แค่นี้ก็ครบแล้วนะฮะ หรือเราจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับผมแบ่ง ฝั่งละ 3 ก็ได้ เราก็ไปใส่เป็นปืนไฮบริดก็ได้นะฮะ เป็นพวก blaster อะไรอย่างนี้นะฮะ อันไหนเอ่ย blaster Heavy Neutron Blaster อย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าคุณมาสายยิงไกล missile เรายิงไกลไง คุณก็อาจจะติดคู่กับ railgun ก็ได้ แต่ว่า damage จะ drop ลงนิดนึงนะฮะ railgun เนี่ยยิงไกล แล้วก็ blaster เอาไว้ยิงระยะใกล้นะครับผม ประมาณนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็อธิบายดีไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับผม คุณ 21 Notorious นะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำถาม แล้วก็ผู้เล่นใหม่ท่านไหนถ้ามี คำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมานั่งทำคลิปแบบนี้ให้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ